โอ้ยเมื่อยหลายบ่จอด พากันมาขนต้นไม้ขนของพี่น้อง ยังบ่เบิดอีกได้อีกจะประมาณเที่ยวใหญ่หนึงนั่นล่ะ เหมาอันเหมารถเช่านะ หลายอย่างเวียกหลายแฮงโอ้ยบ่ทันได้มีเวลาไปเยี่ยมหมู่เด้อ เมื่อวานน่ะเก็บมันบ่ได้ลงคลิปลงสั้นๆ แบบว่ามันติดนะบ่ลงก็บ่ได้มันก็เป็นกฎเขาเนาะอุตส่าห์ทำผ่านมาได้ สะสมเงินได้แล้วนะ เราก็ต้องทำต่อไปหั้นนะ เป็นสิ่งที่ชอบด้วยเนาะ ยากแค่ไหนก็ต้องหามาลงน่ะ โอ้ยเมื่อยหลาย เมื่อยมาเป็นอาทิตย์แล้วบ่ได้หยุด มันนั่นเครื่องไม้เครื่องมือเรามันหลายนะ ของอันอื่นบ่หลายเดะ ของอันอื่นก็พอนี่อันนี้ของตั้งแต่โอ้ สองรถสิบล้อยังบ่แล้วพี่น้อง ของเครื่องมือเครื่องใช้เลาหั้นนะ เฮ็ดงานเขานั่นล่ะ บัดนี้ก็ของหมู่เราอีกนั่นล่ะเสื้อผ้าหน้าแพรของหมาของแมวอิหยัง อีลงตุงนางแต่รถขนหมาก็รอบหนึ่งแล้วเนาะเออขนขนแมวหั้นนะ เจ้าอุปกรณ์แมวอุปกรณ์หมาเนี่ยบ่โอ้โหมื้อนั้นเกือบซาวโตเนาะเอาขึ้นรถบ่พอกันแหมอันถังใส่บ่พอเงิดหลาย ใส่รวมกันแหย่กันวันใดกัดคัก ปานปลากระป๋อง ห้องเต็มรถ ปานรถอันอันอิหยังก็ปานศูนย์เลี้ยงสัตว์ได้เดี๋ยวเรือนข้อยแตกสวดๆอยู่ หัวขวนเจ้าของอยู่ล่ะกับพ่อใหญ่โอ้ย โพดโพ ลาแล้วร็อกฟอร์ดเนาะจอดเนาะ ไปอยู่เมืองใหม่บัดนี้พี่น้อง ก็อยู่รัฐเก่าแหละแต่เมืองใหม่ก็ไกลจากนี่ประมาณสองชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งนี่ล่ะ มันก็ซั่วสิไปแล้วก็ขนของลงตีรถกลับจั่งซี้นะเมื่อยหลายแอวสิหัก บัดนี้กลับมาเคลียร์บ้านเด้บัดนี้ กิน กินเยี่ยวแมวอิหยังแมวมันบ่เบิดนะ น้ำยาฆ่าอย่างดีแบบรุนแรงปานใดก็บ่เบิดข้างล่างน่ะมันเป็นแบบถังขี้เขาเนาะ ชั้นใต้ดินน่ะ บัดนี้ เราก็เลยสิทาสีใหม่ ก็เลยต้องต้องบอกให้พวกขายบ้านน่ะอย่าเฟิ่มประกาศขายให้ให้ให้กลับมาถ่ายรูปใหม่หั้นนะพี่น้อง เออ ส่วนที่อันนี้น่ะให้เลากลับมาถ่ายในก็ ที่แรกก็ว่าสิ้นเดือนสิประกาศ บัดนี้มันบ่แล้วติพี่น้อง เออ มาเคลียร์ความเหม็นความหยังนี่ บัดนี้มันก็ข้อยก็กลับมายามกลางวันนี่กลับมา พ่อใหญ่นี่ไปเฮ็ดงานบ่กลับมาก็มารับเอาข้อยกลับไปบ้านเรา มันก็สิเป็นจั่งซี้